จ้า สำบายดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ย่าก็มาทุ่งนาเนาะ มาเบิ่งข้าว ข้าวกำลังอันนี้ ข้าวก็สูงงาม กำลังถอก กำลังงาม ก็สิมาปล่อยคลิปอยู่ทุ่งนา ข้าวปีนี้ก็งามพอสมควรอยู่จ้า เป็นจั่งใดน้อลูกหลาน เมื่อวานโชคหมานกันอยู่บ่น้อจ้า ย่าก็ขอขอบพระคุณที่ลูกฝนโอนปัจจัยมาร่วมสร้างอันหลังคาองค์ปู่ธนามูลเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอให้ได้เลขลาวเด้อจ้า ขอให้แตกลาว ประเทศเพื่อนบ้าน มื้อคืนย่าก็ฝันดีอยู่จ้า ก็คิดว่าจะปล่อยเลขลาวบวกนอยให้เอฟซีลูกหลานที่กดไลค์กดแชร์ ได้ติดตามช่องของย่ามาตลอดจ้ะ ข้าวกำลังแตก กำลังถอก กำลังอันนี้ กอก็ใหญ่สูง งาม ลูกน้ำฝนโอนมาให้ย่า 500 มาร่วมเฮ็ดหลังคา แล้วก็พ่อสมบูรณ์ 110 บาทจ้ะ เมื่อวาน พ่อก็จักลาวได้หรือบ่ได้ แต่พ่อก็โอนมาตลอด มาซอยทำบุญนำย่า มื้อนี้ก็ขอให้พ่อเฮงๆ ปังๆ เด้อพ่อเด้อ ทั้งเลขลาวทั้งฮานอยจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้ลูกฝนให้ได้สามโตแตก พอได้มาเฮ็ดมาสร้างนำย่าจ้ะ ข้าวงามอีหลี งามงะ สูงงาม กำลังถอก เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขนอยบวกลาวมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ย่าให้ไปเลขลาวสามโต ย่าให้ไปที่ 690 จ้า แล้วก็ 119 452 จ้า เด่น ย่าเด่นให้สองโต เด่นสามโต เด่นให้ไปที่ 690 452 เด้อจ้ะ ทีนี้มาสองโต ย่ามักก็คือ 90 90 60 อย่าลืมเด้อลูกเด้อ เฮ็ดเอา เอา ย่าก็ลืมเขียนอัน 60 60 90 มื้อนี้เลขมันต้องออก 60 90 จ้ะ ก็ขอให้เฮงให้ปังสู่ผู้สู่คน ให้ร่ำให้รวย ย่าก็บ่อยากเว้าหยังหลาย ก็ขออันคุณพระคุณเจ้าปกป้องรักษาคุ้มครองให้มีโชคมีหมาน ให้เฮงเฮงปังปัง ให้ร่ำให้รวยสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะ เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ตอนนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่เฮาก็เป็นเพียงแนวทางให้ลูกให้หลาน แค่นั้น ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าสวัสดีจ้า